สวัสดีครับ The Huntsman วันนี้ไม่ได้ไปออกทำภารกิจการล่าสมบัติที่ไหนนะครับ แต่ว่าจะมาทดสอบแหวนทองกันครับ กับ Equinox หกร้อย ว่าเราจะโดน Equinox หกร้อย หลอกได้เมื่อไหร่บ้างครับนะวันนี้ก็มีแหวนหลายไซส์หลายขนาดเลยครับ อันนี้ก็เป็นแหวนจิ๋วฮะ หนัก สอง กรัมครับ คลิปที่แล้วเคยทำให้ดูไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันว่าแต่ละไซส์แต่ละขนาดเนี่ย ค่า ไอ ดี ของ Equinox หกร้อย มันแตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้ก็หนึ่งสลึงครับ นี่น่าจะสักสองสลึงเนาะ นี่ก็เหมือนกัน ห้าสิบตังค์มั้ง แล้วก็อีกอันนึงครับ อันนี้หนึ่งบาทครับ แหวนทอง เดี๋ยวจะมาดูกันด้วยว่าแต่ละ ไอ ดี เนี่ย มันชนกับของที่ไม่มีค่าหรือว่ามีค่าอะไรบ้างครับ มาดูที่วงแรกกันก่อนครับ แหวนทองจิ๋วครับ นี่นะครับ ประมาณสิบนะครับ นี่มันโดนกวนคลื่นกันอยู่เดี๋ยวโทรศัพท์น่าจะกวน อ่า นี่ อ่าคลื่นมันกวนฮะ น่าจะเป็นหลอดไฟแล้วมั้งเอาใหม่ นี่ มาแล้ว อยู่ที่ประมาณสิบครับ มันจะตรงกับนี่ครับ เหรียญบาท สิบ สิบเอ็ด นะ แหวนทองจิ๋วครับ ทีนี้ดูไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ ไปเลยครับ ค่า ไอ ดี ต่างกันนะครับ แหวนทองบอกได้เลยว่าไซส์ของแหวนค่า ไอ ดี ไม่เท่ากันนะครับ อย่าไปจำว่าค่า ไอ ดี ทองต้องเท่านี้เท่านั้น เท่านั้น ฟิกตายตัวไม่ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับขนาดด้วย ซึ่งไอ้วงเมื่อกี้นะครับ วงเมื่อกี้ ไอ ดี สิบหก มันไปตรงกับอะไรรู้ไหม นี่ฮะ เหรียญสิบ เสียงเดียวกันเด๊ะเลยครับ ซึ่งเหรียญสิบ ไอ ดี สิบหก ก็จะมีอะไรอีกอะฝาเบียร์ พวกนี้ถ้าถ้าเดินตามชายทะเลนะครับ เอาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับ นี่สักยี่สิบห้าตังค์มั้ง ไอ ดี ยี่สิบครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ประมาณพวกฝา ฝาอะไรสักอย่างจะมีค่า ไอ ดี ประมาณนี้อยู่ นี่ นี่คล้ายๆกับกุญแจเนี่ยแหละครับ ต้องขุด นี่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไปเลยครับ ห้าสิบสตางค์ก็อีก ไอ ดี หนึ่งครับ มันคนละ ไอ ดี กันนะ ถ้าเราสมมุติว่าเรามีแหวนทอง ห้าสิบสตางค์อยู่เงี้ยครับ เช็คเครื่องก่อนลงว่า เออ ไอ ดี อยู่ที่เท่าไหร่วะ แล้วก็เจอ ไอ ดี อื่นไม่ขุดไม่ได้นะครับ อย่าไปจำแต่ ไอ ดี เฉพาะตัวแหวนนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ดูหนึ่งบาทครับ ไปเลยครับ นู่น นี่ แล้วความแสบของหนึ่งบาทครับ กับฝาขวดเหล้า เป็นไงครับ เสียงเดียวกันเด๊ะเลยครับ แล้วอันนี้นะครับ ถ้าเกิดมาว่ามันฝังนอนอยู่กับทะเลแบบนี้ ก็ค่าหนึ่ง แต่ถ้ามันฝังตั้งอ่ะ อยู่อย่างนี้นะครับ ไปเลยครับ อีกค่าหนึ่งเลยครับ มันจะไปตรงกับนี่ครับ เหรียญห้าครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่า ถ้าคุณมีแหวนทองอยู่สักวงหนึ่งขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะ แล้วคุณจำ ไอ ดี ทองอันนั้นคือมาตรฐาน standard ของ nox หกร้อย ว่าอันนี้ต้องเป็นทองแหวนทองเท่านั้น คุณคิดผิดครับผมนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิว เอฟ สี่สิบสี่ ให้ดูบ้างครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ คิดถึงแฟนคลับทุกคนครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาออกล่าสมบัติกันเลยครับช่วงนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ